Ja, jag mår bra.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็เดินทางไปรับวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ก็น่าจะเป็นไฟเซอร์ละค่ะ ก็ระหว่างทางเราก็เจอผลไม้ที่ชื่อว่าเชอรี่นะ เยอะแยะเลย <laughs> แต่เก็บไม่ถึงค่ะ มันสูงมากเลย เตี้ยๆมีคนเก็บหมดแล้วค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะเชอรี่ค่ะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ของฟรี ก็เก็บกินบ้างค่ะ เล็กน้อย <laughs> ก็อร่อยดี เปรี้ยวๆหวานๆ เพราะมันยังไม่สุกมากนะคะ อันนี้ก็สุกมากแล้วแต่สูงมากเลย เนี่ยเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ก็บรรยากาศก็ร้อนมากเลยค่ะ วันนี้ สามสิบ องศาที่สวีเดนนะคะ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็สิ่งแวดล้อมก็เต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ ก็สดชื่นอยู่ค่ะ ก็ไม่ต้องหาไม่ยากเลยค่ะ ก็จะเห็นคนเข้าแถวยาวมากเลย <laughs> วันนี้เรามารับอีกที่หนึ่งซึ่งใกล้กับไม่ไกลเหมือนวันนั้นน่ะนะคะ ก็จะเช็คบัตรเข้าคิว อะไรค่ะเหมือนเดิม
Ja, jag mår bra.
แล้วก็ขอเขาถ่ายรูปนะคะ เขาโอเคค่ะ <laughs> มือเบามากเลยค่ะ ก็วันนี้หลังจากที่เรารับมาแล้วนะคะ อาการปวดแขนเราไม่เหมือนเข็มแรกนะ เราไม่ปวดแขนนะตอนนี้นะคะ แล้วก็เราก็กินยาเหมือนยาพาราค่ะ ไปหนึ่งเม็ดที่เพื่อนๆใน YouTube นี่ค่ะแนะนำนะคะ ว่าฉีดปุ๊บให้กินเลย เราก็กลับมาบ้านเราก็มากินก่อนเลยค่ะ เป็นการป้องกันไว้เลย เพราะเรายังต้องทำงานอยู่นะคะก็เดี๋ยวยังไงในวันต่อไปเรามีอาการอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์แล้วก็คุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เรารับของไฟเซอร์นะคะ เราอยากให้เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็ไปรับวัคซีนนะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเชื้อมันรุนแรงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันกลายพันธุ์แค่ไหน ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยให้กับเพื่อนๆที่อยู่ชาวไทยด้วยนะคะ เราก็เป็นห่วงชาวไทยนะ เราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายๆนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ